เกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชมครับล่าสุดทีมชาติไทยของเราก็เขย่าภูมิภาคและโค้ชอิชิเองก็พลิกทุกตำราทำเอาเขมรตาค้างเลยทีเดียวครับเพราะว่าไทยเราชนะแต่ว่ายังซ้อมต่อโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่เราต้องพูดถึงกันเลยครับและผมเองก็จะมาเปิดห้าสิ่งสำคัญที่เราปราบพยศกุนขแมร์ปิดท้ายกันที่คอมเมนต์อาเซียนครับที่ได้ออกมาชื่นชมไทยเราว่าเป็นทีมที่ฆ่าไม่ตายและก็เป็นของแสลงสำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเราครับอย่างที่รู้กันหลังจากจบเกมที่ไทยเราสามารถเอาชนะกัมพูชาได้สามต่อสองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเหนือความคาดหมายครับจากที่ก่อนเกมนะหลายต่อหลายสื่อครับคาดการณ์กันว่าไทยเราจะชนะ สองศูนย์ เอย สามศูนย์ เอยแต่พอแข่งขันจริงๆแล้วพลิกกลับตาลปัตรเลยครับครึ่งแรกเป็นกัมพูชาที่เล่นดีกว่ายิงนำเราได้แต่ก็ยังดีที่เราตีเสมอได้เร็วหนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นก็กลับมาเล่นครึ่งหลังครับกลายเป็นโค้ชอิชิเนี่ยแก้เกมทันควันและก็เหมือนจะมีการกระตุ้นลูกทีมในเรื่องของ passion ในการเล่นความกระฉับกระเฉง speed บอลในการจ่ายเนี่ยมันต้องมีน้ำหนักมากกว่านี้ซึ่งเราก็กลับมาได้ในครึ่งหลังนะครับยิงแซง สองหนึ่ง สามหนึ่ง แต่ในช่วงทดเวลาครับกลายเป็นเขมรเนี่ยมายิงไล่มาเป็นสองต่อสามจากคูลิบาลี่แข้งต่างชาติแข้งตัวโอนของเขาและสุดท้ายก็จบเกมเราชนะไปสามต่อสองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราสามารถเอาตัวรอดได้ถึงแม้ว่าจะเล่นไม่ดีก็ตามแต่ฝั่งเขมรเนี่ยผมก็ได้ทำคอมเมนต์ไปแล้วนะครับเขมรเองก็ออกมาดีใจแบบเฮลั่นๆฉลองกันเลยครับที่ยิงเราได้ถึงขนาดนี้และก็มีรูปเกมที่สูสีเราอันดับโลกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับในอาเซียนของเราจะดูอันดับโลกไม่ได้เพราะต่างทีมก็ต่างโอนสัญชาติมาต่างทีมก็เพิ่มศักยภาพของทีมตัวเองไม่ใช่เล่น local ทั้งหมดมันก็เลยจะมาดูอันดับโลกว่าเฮ้ยเราห่างแบบร้อยอันดับนะเราห่าง ห้าสิบหกสิบ อันดับนะไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าดูอย่างแบบนี้เราห่างกับกัมพูชาเนี่ยเกือบร้อยอันดับแต่ว่าเล่นสูสีกันซะงั้นซึ่งมันอยู่ที่สภาพทีมตอนนั้นแมตช์นั้นด้วยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับก่อนที่จะไปพูดคุยเนี่ยเรามาพูดถึงโค้ชกัมพูชากันก่อนอย่างโคจิเกียวโตคุนะครับกุนซือทีมชาติกัมพูชาชาวญี่ปุ่นก็เดี๋ยวมาเปิดใจครับระบายสาเหตุหลังจากที่แพ้ไทยเราว่าเอ้ยเขาเนี่ยวางแผนมาดีแล้วนะแต่มันก็มีผู้เล่นอยู่คนหนึ่งครับที่มาสร้างจุดเปลี่ยนให้กับไทยเราโดยคำพูดของโคจิเกียวโตคุนะครับก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ยากมากๆของเขาในการเจอกับทีมชาติไทยเพราะว่าทีมชาติไทยของเราแข็งแกร่งมากอยากย้อนไปเมื่อสองปีครึ่งที่ผมเป็นเฮดโค้ชกัมพูชาอยู่วันนี้ครบรอบสองปีกว่าแล้วในระยะเวลาที่ผ่านมาทีมก็มีการพัฒนาเรื่องของฟอร์มการเล่นครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นได้ตามที่คาดหวังครับแต่ว่าครึ่งหลังไม่สามารถหยุดสุพนัทเหมือนตาได้ก็เลยทำให้โมเมนตัมของเกมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป และทำให้ยากในการเก็บผลการแข่งขันแต่ว่าทีมของเขาเองก็แสดงความสามารถออกมาได้ดีแล้ว แล้วก็ยังบอกต่อนะครับว่าไม่มีความสุขเลยกับผลการแข่งขันที่ออกมาเพราะเป้าหมายของทีมคือการเข้ารอบต่อไปซึ่งเรายังไม่เคยผ่านเข้ารอบเลยตั้งแต่มีการแข่งขันรายการนี้และทางโคจิเกียวโตคุก็ยังออกมาเปิดใจด้วยว่าทุกเกมที่เล่นมาครับรู้สึกว่าผลงานของเขมรเองก็ไม่ได้แย่นะบางเกมเล่นได้ตามแผนบางเกมอาจจะมีข้อผิดพลาดแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นมากๆซึ่งก็ยังได้ออกมาพูดถึงโค้ชอิชิในช่วงปิดท้ายนะครับก็บอกว่าสำหรับโค้ชอิชิกับตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันเลยแต่ว่าโค้ชอิชิครับเป็นโค้ชที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นซึ่งเขาเองก็ยังเห็นสิ่งที่อิชิเนี่ยพัฒนาทีมชาติไทยในเรื่องของแท็กติกทั้งการวางรากฐานและการปรับเปลี่ยนทำให้ทีมชาติไทยนั้นโชว์ฟอร์มได้ดีแต่ไม่ใช่แค่โค้ชอิชิเพียงคนเดียวที่ทำงานในอาเซียนครับยังมีสิงคโปร์และก็ทีมในกลุ่ม บี มีโค้ชเกาหลีใต้สามคนการเข้ารอบของไทยเรานั้นจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มและคิดว่าจะไปเจอกับทีมที่แข็งแกร่งเหมือนกันและก็ยังอวยพรให้ไทยเราครับหวังว่าไทยจะได้เข้ารอบชิงแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองโอ้โหถือว่าพูดดีนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นของเขมรเนี่ยโคจิเกียวโตคุครับมาคุมทีมชาติกัมพูชาประมาณสองปีครึ่งซึ่งเราก็เห็นกันชัดอยู่แล้วว่า Japan Way เหมือนกันครับญี่ปุ่นเขาก็ใช้เคซุเกะฮอนดะมาก่อนหน้านี้นะในการวางรากฐานเยาวชนและคุมทีมชุดใหญ่หลังจากนั้นก็ใช้ Japan Way มายาวๆเลยครับจะเห็นได้ชัดนะกับการพัฒนาของเขาก็คือการเซตบอลแล้วก็มีระบบการเข้าทำที่ชัดเจนครับชัดเจนจริงๆการจ่ายบอลการ pass to pass กันเนี่ยเหมือนกับไทยเราเลยครับจ่ายบอลกันสั้นๆและเทคนิคแพรวๆนะครับสามารถแตะหลบหนีตัวประกบแบบไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากคือแตะไปพื้นที่ว่างแล้วก็จ่ายบอลเกมมันก็ลื่นแล้วครับแค่นี้ครึ่งแรกเนี่ยเราก็เกือบเอาตัวไม่รอดเพราะโดนเซตบอลใส่เหมือนกันแต่ยังดีครับก็อย่างที่โค้ชโคจิเกียวโตคุบอกสุพนัทเหมือนตามาสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับทีมชาติไทยเราแล้วก็สร้างโมเมนตัมใหม่เรื่องของไทยเราครับล่าสุดเลยนะครับอัปเดตมาแบบหลังจบเกมก็คือโค้ชอิชิเนี่ยพลิกทุกตำราเลยครับแข่งขันเสร็จปรากฏว่าให้นักเตะทีมชาติไทยที่ไม่ได้ลงสนามและก็ผู้เล่นที่ได้ลงสนามแป๊บเดียวเนี่ยลงซ้อมต่อกันทันทีหลังจากแข่งเสร็จโอ้โหอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่าพูดถึงและก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะปกติผมเองก็ไม่เคยเจอนะที่ไทยเราแข่งเสร็จและจะมีซ้อมต่อแบบนี้หรือว่ามีครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูในสนามแล้วมีการซ้อมต่อในยุคของโค้ชอิชิเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับเพราะว่าผมไม่ทราบจริงๆครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมทราบซึ่งมันไม่เคยมีจริงๆครับการที่จะมาซ้อมต่อหลังจากแข่งเสร็จถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามก็ตามงานนี้มันแบ่งได้สองประเด็นหลักเลยครับประเด็นแรกอาจจะเป็นการทำโทษหรือเปล่าเออวันนี้เราเล่นไม่ดีนะในครึ่งแรกทั้งที่เราซ้อมกันดี หรือว่าประเด็นที่สองเนี่ยอาจจะเป็นการเข้มข้นในการฝึกซ้อมของโค้ชอิชิครับหลังจบเกมผู้เล่นที่ไม่ลงสนามก็ต้องซ้อมกันหน่อยแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่เราเดินทางแข่งขันเจอกับสิงคโปร์เจอกับหลายๆทีมมาเนี่ยเราซ้อมไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมีเพียงแค่การซ้อมแท็กติกเท่านั้นแต่ว่าการซ้อมแท็กติกมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเรามากเลยครับเมื่อเราเล่นร่วมกันไม่ได้และที่สำคัญครับอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าโค้ชอิชิให้ผู้เล่นลงซ้อมในเกมนี้เป็นเพราะอยากให้ซึมซับบรรยากาศในสนามให้มากที่สุดครับตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับมันจะได้ขึ้นรูปง่ายมันจะได้เข้าใจแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในเกมมากยิ่งขึ้นอินกับมันมากขึ้นครับเพราะว่าครึ่งแรกเราแทบจะไม่อินในเกมเลยมีเพียงโจนาธานนะที่พยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเราโดนกดมาเยอะแล้วในครึ่งแรกนะครับผู้เล่นที่ยังซ้อมเนี่ยก็มีสุภโชคเอยมีผู้เล่นตัวสำรองที่ไม่ลงสนามนั่นแหละครับถือว่าแปลกเลยครับและผมเองก็ตื่นตาตื่นใจกับการที่เรายังซ้อมจริงๆก็ซ้อมไม่เยอะหรอกน่าจะเป็นการซ้อมไม่เหื่อแบบซิบๆนิดนึงอบอุ่นร่างกายแค่นี้แหละครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆแล้วก็หลังจบเกมในเกมนี้ครับโค้ชอิชิเองก็ออกมาสัมภาษณ์แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับบอกว่าผลงานของเกมนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเรามีเวลาน้อยตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับนักเตะทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ส่วนการให้วิลเลียมไวเดอร์เชอร์เป็นกัปตันทีมในเกมนี้ก็เพราะว่าตัวของวิลเลียมเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความพยายามในการเล่น passion สูงและตำแหน่งกองกลางเองครับก็ออกมาชื่นชมอัครพงษ์นะที่สามารถเล่นได้ดี target ของโค้ชอิชิเนี่ยก็อยากเลือกคนที่ control เกมได้มีความนิ่งโดยวิลเลียมไวเดอร์เชอร์นั้นก็ถือว่ามีคุณสมบัติครบครับเลยเลือกเป็นกัปตันทีมวิลเลียมเองครับเกมที่เจอกับเขมรเนี่ยเขาก็วิ่งสู้ฟัดเหลือเกินนะวิ่งได้วิ่งชนตันได้หมด box to box อย่างดีครับแข็งแกร่งแข็งแรงมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆแต่ว่าไม่มีคนช่วย support ตรงกลางและตำแหน่งของวิลเลียมเนี่ยมันดันไปทับกับตำแหน่งของวีระเทพนี่แหละครับการจะเล่นร่วมกันมันก็เลยยากนิดนึงเป็นผู้เล่นสไตล์เดียวกันครับการลงมาสองคนมันก็จะทำให้เสียโอกาสสำหรับมิติในเกมรับหรือว่าในเกมรุกอื่นๆและโค้ชอิชิเองก็ยังพูดถึงการเล่นในรอบรองชนะเลิศครับบอกว่าเราเจอทีมไหนก็ได้ไม่ใช่ว่าอยากเจอทีมไหนเป็นพิเศษนะครับหลังจากนี้เราจะมีเวลาพักพอสมควรและก็จะปรับปรุงเกมรับเกมรุกรวมถึงการเล่น open play ลูกตั้งเตะที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในช่วงเวลาหลังจากนี้นี่แหละครับที่ต้องแก้ไขคือโค้ชอิชิเขาก็รู้แหละว่าทั้งรับทั้งรุกและก็ open play ลูกตั้งเตะแก้ไขทั้งหมดจริงๆนะครับซึ่งก็ยังได้ส่งสารสำคัญด้วยบอกว่าเหลืออีกสี่เกมเนี่ยอยากชนะทั้งสี่เกมแล้วก็คว้าแชมป์ฝากทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอ่ะอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมาซาดะอิชิอิครับบทสัมภาษณ์อ่านแล้วเนี่ยก็ดูอึดอัดเหมือนกันนะส่วนนักเตะที่ทำสองประตูในเกมนี้ครับก็เป็นอัครพงษ์พุ่มวิเศษก็ได้ออกมาเปิดใจเหมือนกันหลังจากที่ได้รับ Man of the Match ก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่สามารถทำประตูได้ในวันนี้ครับซึ่งการยิงประตูนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าวิธีการการยืนตำแหน่งของทีมในจุดที่สามารถทำประตูได้เลยครับคือเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อม ก็เลยทำให้ผมยิงประตูได้เป็นสิ่งที่โค้ชอิชิเนี่ยวางเอาไว้เลยสองประตูนี้ทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ตัวของผมเองเนี่ยก็ยังต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับจากการสัมภาษณ์เราก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละว่าทุกประตูที่เรายิงได้เนี่ยมันเป็นระบบแท็กติกของโค้ชอิชิที่วางไว้ครับอัครพงษ์เองก็ออกมาพูดจากปากอีกช็อตหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับที่เวลาเราฝึกซ้อมและเราก็เอามาใช้จริงก็คือการจ่ายบอลเคลื่อนที่ตรงกลางนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตเนี่ยเกมตรงกลางวิลเลียมวันเดอร์เชอร์จะจ่ายและก็ไปตลอดครับจ่ายและไปจ่ายและไปเพื่อขยับหาพื้นที่ว่างแล้วจะพยายามเล่นจังหวะเดียวกันนะครับจังหวะตรงกลางเนี่ยเล่นจังหวะเดียวพอจ่ายและไปหนึ่งจังหวะปั๊บจะเปิดทะแยงให้กับปีกทันทีซึ่งครึ่งแรกเราก็พยายามเล่นแบบนั้นแต่ว่าเจมส์เบรดฟอร์ดเปิดไม่ถึงนะครับฝั่งของอนันต์ยอดสังวานส่วนใหญ่เกมรุกเราจะเล่นจังหวะแบบนี้ครับมันก็เลยดูตื้อๆตันๆขึ้นเกมไม่ได้พยายามอยู่หลายจังหวะเลยครับเท่าที่ผมเห็นโดยจากที่ดูในเกมครับผมก็ได้มีการวิเคราะห์เจาะจงมาแล้วแหละว่าปัญหาของเราตลอดสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่ สี่ห้า อย่างครับอย่างแรกเลยก็คือยังหาชุดผู้เล่นและก็ระบบที่ลงตัวไม่ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าโค้ชอิชิเนี่ยพยายามจะลองทั้งระบบและก็ลองผู้เล่นทุกนัดแต่สภาพทีมของเราเนี่ยยังไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรครับผู้เล่นหลายคนก็สับเปลี่ยนตำแหน่งกันไม่ได้ครับอย่างตำแหน่งสุพนัทเนี่ยไม่มีใครเลยที่จะมาแทนที่เกมนี้ก็เลยเปลี่ยนระบบจากเล่น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เนี่ยกลายเป็นมาเล่น สี่ สาม สาม ดึงนิโคลัสมาขึ้นสูงแล้วให้ตรงกลางเล่นร่วมกันเยอะๆรูปเกมออกมาก็อย่างที่เราเห็นเลยครับมันติดขัดไปหมดนิโคลัสเล่นเกมรุกจัดจ้านแต่ว่าไปคนเดียวก็ไปไม่ได้ไม่มีใครเล่นร่วมส่วนอีกเรื่องนึงครับคลาสผู้เล่นตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยมันยังห่างชั้นกันเกินไปก็คือยังทดแทนกันไม่ได้พอเปลี่ยนลงมาแล้วเนี่ยรูปเกมจะ drop ลงไปชัดเจนเลยไม่เหมือนกับชุดที่เรา full team นะครับชุด full team เนี่ยเปลี่ยนมากี่คนกี่คนก็ยังเล่นได้ step เดิมเล่นดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่พอเอาชุดนี้มาครับอย่างที่รู้กันไม่ใช่ชุดเต็มไม่ใช่ชุด full ก็เป็นเรื่องของคลาสผู้เล่นนะครับอีกเรื่องนึงก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังจูนกันไม่ติดยังงึกงักกับระบบอยู่เล่นร่วมกันยังไม่ flow เท่าไหร่อีกเรื่องนึงก็ยังขาดผู้เล่นตำแหน่งแนวรุกที่จัดจ้านมีเพียงสุพนัทคนเดียวจริงๆจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงมาเกมเจอกับเขมรเนี่ยเกมรุกเราตื้อตันทันทีไม่มีใครที่จะสามารถแบกทีมได้เลยเพราะเจอกองหลังจากญี่ปุ่นถึงสองคนนะครับเซนเตอร์ยืนคู่ธีรศักดิ์เองก็โดนเก็บเข้ากระเป๋าเหมือนกันจนสุพนัทมาเนี่ยแหละครับสุพนัทผมถือว่าเป็นผู้เล่นแบกความหวังของเราเลยนะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีแต่แบกทีมชุดใหญ่แล้วดูครับผู้เล่นที่อายุเท่ากันเนี่ยใครจะแบกได้ขนาดนี้ครับยี่สิบสองปี แต่ไปแบกทีมชุดใหญ่ของเราก้าวข้ามอาเซียนพัฒนามากกว่าอาเซียนเล่นลีกต่างประเทศได้สบายนะครับแต่ว่าลีกของยุโรปเนี่ยอาจจะหนักหน่วงหน่อยเพราะมันใช้ร่างกายเยอะเหลือเกินแต่ถ้าเจลีกเนี่ยผมว่าสุพนัทไปได้นะครับไปได้สบายเลยซึ่งอีกข้อนึงครับเป็นข้อที่สำคัญเลยก็คือคู่แข่งของเราแต่ละทีมมีความแข็งแกร่งมากขึ้นและก็เล่นรับลึกในการเจอไทยทุกทีมเลยครับติมอร์เลสเตก็รับลึกสิงคโปร์เองก็รับลึกมาเลเซียก็ยังรับลึกอีกมาเจอเขมรเขมรเนี่ยรับไม่ลึกนะครับแต่ว่าเขามีวินัยในเกมรับมากๆปิดช่องว่างหมดเลยครับที่เราจะผ่านบอลก็เป็นโค้ชญี่ปุ่นนะครับมันก็รู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีการโดนรับลึกแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้เล่นไม่มีวิสัยทัศน์ดีๆไม่มีทักษะไม่มั่นใจในตัวเองโดนแย่งบอลเอาง่ายๆเลยนะครับนี่ก็คือห้าสิ่งที่ผมได้รวบรวมมานะครับหลังจากที่ผ่านการแข่งขันมาสี่นัดในรอบแบ่งกลุ่มถ้าเกิดว่าใครเห็นต่างจากนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยแต่ขอออกตัวก่อนนะครับการที่ออกมาวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์มากกว่าโค้ชอิชิไม่ได้มีประสบการณ์มากกว่าผู้เล่นแต่เราพูดในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งที่เราเห็นว่าข้อด้อยข้อผิดพลาดเนี่ยมีตรงนี้จริงๆส่วนในอาเซียนครับหลังจากเราชนะกัมพูชามา สามสอง เนี่ยอาเซียนก็คอมเมนต์กันถล่มทลายเลยครับส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์อินโดกับเขมรที่ออกมาพูดถึงไทยเรานะครับอินโดเองก็บอกว่าเราอาจจะเจอไทยนะส่วนเขมรก็ไปให้กำลังใจอินโดครับบอกว่าเข้มแข็งไว้นะพี่น้องเราให้กำลังใจคุณอินโดนีเซียตอนนี้ไทยเราโดนรุมสกรรมซะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าหวังว่าอินโดนีเซียจะพบกับไทยในเกมสุดท้ายและก็จะเป็นฝ่ายอินโดที่ชนะไปสองต่อศูนย์นี่ครับอีกเมนต์นึงก็บอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนชาวกัมพูชาวันนี้โชคไม่เข้าข้างคุณแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟุตบอลในประเทศของคุณพัฒนาขึ้นแล้วขอให้โชคดีในครั้งหน้าจากเพื่อนดีๆที่สุดของคุณอินโดนีเซียนี่ครับสองคนรวมหัวกันแล้วอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าอันดับเก้าสิบเจ็ดเจอกับอันดับหนึ่งร้อยแปดสิบชนะไปสามต่อสองฮ่าฮ่าฮ่าไทยแลนด์เล่นแย่มากอีกเป็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าอย่างน้อยกัมพูชาก็ยิงประตูใส่ไทยได้กัมพูชาพัฒนาขึ้นมากอีกเป็นหนึ่งก็บอกว่ารักษาความแข็งแกร่งนี้ไว้เพื่อนชาวกัมพูชายังมีวันพรุ่งนี้ที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งคำทักทายจากเพื่อนแท้อินโดนีเซียไปเป็นเพื่อนแท้กันตอนไหนครับสองชาตินี้ <laughs> เป็นเพื่อนแท้กันซะงั้นนะครับอ่ะต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่ากัมพูชามีนักเตะหลายคนที่โอนสัญชาติมาแต่ก็ยังสู้ไทยไม่ได้ซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบนะครับแล้วก็บอกว่าแล้วประเทศไทยล่ะไม่มีสัญญาไม่มีผู้เล่นโอนสัญชาติหรือไง อีกเม้นหนึ่งครับเป็นเม้นจากชาวเวียดนามเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยไทยแข็งแกร่งเกินไปและก็จะชนะในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยนะครับอ่ะเท่านี้กันก่อนนะครับคอมเมนต์บอหอมปากหอมคอกับแฟนๆชาวอาเซียนซึ่งก็แบ่งมาได้ประมาณสองส่วนสองฝั่งนะครับฝั่งแรกเนี่ยหนับหนุนเขมรกับอินโดอีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนเวียดนามเองก็เริ่มจะหันเหมาทางเราเหมือนกันเหมือนหาเพื่อนร่วมทัพเพราะว่า โดนเขมรกับอินโดนั้นยำซะไส้แตกเลยครับเดี๋ยวมารอรับชมกันในรอบต่อไปครับเป็นรอบสี่ทีมสุดท้ายซึ่งแนวโน้มสูงมากที่เราจะเจอกับเนเธอร์แลนด์สาขาสองอย่างอินโดนีเซียเป็นชุดผสมผสานของเขาแต่ว่าเกมรับเนี่ยรับลึกนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นงานยากของเราแน่นอนเพราะว่าในรอบสี่ทีมนี้ถ้าเกิดเรายิงไม่ได้ปั๊บเนี่ยการรับลึกมันมีปัญหาต่อเราแน่ๆเดี๋ยวยังไงรอชมรอติดตามครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมเกมแรกนะครับส่วนอีกเกมหนึ่งก็สามสิบธันวาคมเล่นสองนัดเหย้าและก็เยือนรอชมกันได้เอาในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย